ในขณะที่กำลังลงจากเรือ ก็มีเสียงตะโกนของคุณชายฉีว่าแม่นางทั้งสอง ดูเหมือนฝนยังไม่มีทีท่าจะหยุดตก พวกท่านเอาร่มอันนี้ไปใช้เถอะ พี่อาจือหรือแม่นางไป ก็ปฏิเสธอย่างสุภาพว่า ไม่จำเป็นหรอก คุณชายฉียังต้องเดินทางอีกไกล ท่านเก็บไว้ใช้เองเถอะ แต่คุณชายฉีก็ไม่ยอมแพ้ พูดว่าข้ามิเป็นไร เป็นผู้หญิงควรดูแลตัวเองดีๆ แล้วข้าจะไปรับร่มกลับในวันถัดไป แม่นางไปของเราก็พูดไม่ออกเลย แต่น้องจิ้งจอกนั้นคิดในใจ นั่นไงว่าละ จะมารับร่มที่ข้าให้เจ้ายืมกลับไป มันเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักใช่ไหม เรามีเวทกันน้ำและร่างกายของเราก็แห้งสะอาดสดชื่นได้เอง ใครต้องการร่มพังๆของเจ้ากัน เดี๋ยวนะ ร่มพังๆงั้นหรือ แล้วน้องจิ้งจอกก็เกิดไอเดียดีๆขึ้นอีกแล้วค่ะ ร่ายเวทมนต์ให้เกิดฟ้าผ่าไปเลยสิคะ ฟ้าผ่าคุณชายฉีเข้าอย่างจัง กรีดร้องอย่างโหยหวนอีกครั้ง ขนาดแม่นางไปยังตกใจเลย แต่แล้วพี่อาจูก็หันมามองน้องจิ้งจอกด้วยสายตาโกรธเกรี้ยว และพูดว่า เจ้าทำอะไรของเจ้า น้องจิ้งจอกก็ตกใจสิคะ เพราะคุณพี่อยู่ๆก็ดุร้ายขึ้นมา ตอบด้วยเสียงเบาๆว่า ข้าก็แค่อยากช่วยท่าน แต่คุณพี่นั้นบอกว่าไม่ต้องช่วย แล้วก็เดินไปอุ้มคุณชายฉี พูดไปด้วยว่า คุณชายฉีท่านอดทนไว้นะ น้องจิ้งจอกยังคงยืนอึ้งอยู่ คิดในใจ เอ๋เขาดูเหมือนจะโกรธจริงๆแล้ว แล้วคุณพี่ก็เดินผ่านน้องไป ทิ้งให้น้องจิ้งจอกยืนอยู่ท่ามกลางสายฝน กับร่มพังๆอันนั้น น้องจิ้งจอกก็มองร่มพังๆนั่น และคิดในใจ นี่ข้าทำเกินไปหรือเปล่า กลับมาที่บ้านของงูขาวตามเนื้อเรื่องเดิม น้องจิ้งจอกที่กำลังเดินถือถ้วยยาอยู่ ก็ถูกท่านพี่สาวบ่นไปด้วย ข้าบอกตั้งนานแล้วไม่ใช่หรือ ให้เจ้าเรียนเวทให้ดีๆ เจ้าทั้งขี้เกียจและไม่เชื่อฟัง เห็นหรือยังว่าเจ้าทำผิดพลาดน่ะ น้องจิ้งจอกก็ตอบอย่างหงุดหงิด ข้าเล่นตกติกเอง แต่ฟ้าผ่าเล็กๆน้อยๆแค่นั้น ไม่ทำให้ใครตายหรอก เจ้าฉีเชียนนั่น ใช้โอกาสนี้ย้ายเข้ามาอยู่ในจวนไป เจ้าเล่ห์จริงๆ ฮึไอ้คนไร้ยางอาย แล้วยังมีไอ้จูนั่น ตอนที่เขาฆ่าข้า ช่างเลือดเย็นนัก พี่สาวก็แอบคิดว่า ไอ้ยา น้องข้า นี่เจ้ากำลังหึงหรือ น้องจิ้งจอกก็พูดต่อว่า ตอนนี้เจ้าฉีเชียนนั่นก็แค่บาดเจ็บเล็กน้อยเอง แต่เขากลับไปดูแลด้วยตัวเอง ดังนั้นตอนนี้ข้าคิดว่าเขาต้องการจะทำลายพล็อตเรื่องจริงหรือเปล่า น้องจิ้งจอกรู้สึกน้อยใจและโดดเดี่ยวขึ้นมา ท่านพี่สาวก็บอกว่ามันก็พูดยากนะ เขาไม่ได้คุ้นเคยกับเจ้า และข้าเจ้าก็ไม่เป็นอุปสรรคอะไร ส่วนสีเชียนกับเขาก็ได้ชื่อว่าเป็นสามีภรรยาที่กลับมาเกิดใหม่หลายครั้ง ข้าเกรงว่ามันจะมีความรู้สึกระหว่างพวกเขาอยู่บ้าง น้องจิ้งจอกก็ทำหน้าไม่พอใจ พูดอีกว่าในฐานะชายแท้คนหนึ่ง จะต้องยึดถือหลักการของตัวเองไว้ จะมาเป็นเกย์ง่ายๆได้ที่ไหนกัน พี่สาวก็แซวว่า เจ้าไม่ได้ไปยั่วยวนสีเชียน และสนุกกับมันมาก่อนหรอกหรือ น้องจิ้งจอกก็ตอบกลับทันที ข้าก็แค่เป็นคนละเอียดอ่อน และแสดงเก่ง ข้าเป็นชายแท้ยิ่งกว่าแท่งเหล็กกล้าซะอีก ช่างเถอะ มันไม่สำคัญว่าเขาจะคิดอย่างไร ข้าแค่ต้องการเล่นบทของข้า เป็นตัวประกอบที่ชั่วร้าย และทำลายความสัมพันธ์ของพวกเขาก็ใช้ได้แล้ว แต่แล้วเมื่อเปิดประตูเข้ามา ก็เจอภาพบาดตาบาดใจ พี่อาจูกำลังนั่งดูแลสีเชียนอยู่ เจ้าสีเชียนก็พูดขึ้นว่า สายฟ้าวันนี้มันแปลกจริงๆ และข้าไม่เห็นว่ามีฟ้าร้องคะนองมาก่อน ทำไมมันถึงผ่าข้าได้นะ แล้วก็ทำหน้ารู้สึกผิด พี่อาจูก็ตอบว่า อย่าไปคิดถึงสิ่งที่ผ่านมาเลย อาการบาดเจ็บของท่านไม่ได้สาหัสอะไร ดังนั้นพักผ่อนที่นี่ก่อนเถอะ ชีเชียนก็พูดขึ้นว่า ข้าจะกล้ารบกวนได้อย่างไร พี่อาจูก็พูดด้วยใบหน้าที่อ่อนโยนว่า มิเป็นไร ท่านสามารถอยู่ที่นี่ได้ ข้าได้ส่งคนไปบอกญาติของท่านแล้ว ท่านไม่ต้องกังวล ภาพที่น้องจิ้งจอกได้เห็น มันทำให้น้องตัวแข็งทื่อกลายเป็นหินไปแล้ว คิดในใจ ใครแม่มึง นี่คืออาจูคนนั้นที่ข้ารู้จักหรือเปล่า ไม่ช่วยงานข้าก็ช่างเถอะ แต่ยังถ่วงแข้งขาอีก ทางด้านฉีเชียนก็เข้ามาใกล้ พูดด้วยหน้าแดงไปด้วย แม่นางไป ปฏิบัติต่อข้าด้วยความเป็นมิตรยิ่งนัก น้องจิ้งจอกก็เดินมาด้วยความรวดเร็ว คิดในใจ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ต้องการเอาเปรียบจากสถานการณ์นี้หรือ เจ้าคอยดูเถอะ แล้วเท้าทั้งสองของน้องก็เกิดการไม่ประสานงานกัน ทำให้เดินไม่มั่นคง ร้องว่า ไอ้ยา แล้วถ้วยยาก็หลุดลอยออกจากถาด ตกลงบนหน้าของคุณชายฉีพอดีเป๊ะ น้องจิ้งจอกก็รีบเข้ามาดูพูดว่า ไอ้ยา คุณชายฉี ดูท่านสิ ทำไมถึงไม่ระวังแบบนี้ แต่ในใจนั้นหัวเราะและแอบสะใจอยู่ แล้วน้องก็พูดว่า ยานี่น่ะ พี่สาวของข้าได้เตรียมและต้มมันด้วยตัวเองเลยนะ มีค่า50ตำลึงเงิน คุณชายฉีถึงกับร้องไห้ออกมา50ตำลึงเงินหรือ เงินเดือนของข้ายังไม่มากขนาดนี้เลย แม่นางไป นี่มันเรื่องจริงหรือ น้องจิ้งจอกก็คำนวณต่อ ไม่ได้มีแค่ค่ายาหรอกนะ ยังมีค่าผ้าก๊อซที่อยู่บนร่างท่าน เตียงที่ท่านนอน กระถางธูปที่ท่านจุด น้ำชาที่ท่านดื่ม อาหารที่ท่านกิน ท่านคงไม่คิดว่ามันเป็นของฟรี ใช่หรือไม่ หยุดฝันกลางวันได้แล้ว คุณชายฉุยถึงกับหน้าซีด ถามตะกุกตะกักว่า ทั้งหมดเป็นราคาเท่าไหร่หรือ นี่มันร้านค้ามืดชัดๆ น้องจิ้งจอกก็ยิ้มตอบว่า ไม่มากหรอก ไม่มาก รวมทั้งหมดนี้ ยังไม่ทันได้พูดจบ พี่อาจูก็ขัดจังหวะซะก่อน ชิงเอ๋อ ตามข้ามานี่ แล้วก็ดึงหูน้องลากออกไปจากห้อง น้องก็ร้อง เจ็บเจ็บเจ็บ คิดในใจ เกิดอะไรขึ้นอีกละเนี่ย เมื่อกี้ข้าเพิ่งเริ่มการแสดงเองนะ เมื่อออกมาข้างนอก พี่จูก็เริ่มเทศนา วันนี้เจ้าก้าวร้าวเกินไปแล้วนะ ถึงแม้ว่าสัญลักษณ์แห่งความรักจะถูกทำลายไปแล้ว ชีเชียนก็สามารถเข้ามาอยู่ในบ้านได้อย่างเปิดเผย ข้าต้องลำบากใจกับการแกล้งทำดีกับเขา น้องจิ้งจอกก็พูดขึ้นมาว่า มันเป็นความผิดของท่านที่ปล่อยให้หมาป่าเข้ามาในบ้านของท่าน แล้วคุณพี่ก็บีบคอน้องอีกแล้วอย่างกระทันหัน แล้วก็พูดกัดฟันว่า ตู่ซานชิง เจ้าก้าวหน้าใหญ่แล้วนะ ตอนนี้เจ้ากล้าโทษข้าแล้วหรือ น้องจิ้งจอกก็ตอบด้วยน้ำตา พร้อมกับไอไปด้วย ข้าสัญญาว่าจะช่วยท่าน แต่ข้าเห็นว่าท่านกับสีเชียนนั่นเข้ากันได้ค่อนข้างดี และท่านก็ดูไม่ได้เกลียดเขาเลย พี่จูก็พูดกลับไปว่า การแสดงของเจ้ามันแย่ ดังนั้นเจ้าก็เลยอิจฉาข้าที่มีทักษะการแสดงที่ดีกว่าหรือ พี่อาจูไม่อ่อนโยนกับน้องเลย พูดต่อว่า ตู่ซานชิง เจ้าทำความเข้าใจสถานะของเจ้าให้ชัดเจน เจ้าก็แค่เครื่องมือที่ข้าใช้เพื่อหนีจากพล็อตเรื่อง ความเป็นความตายของเจ้าขึ้นอยู่กับข้า น้องจิ้งจอกก็พูดด้วยความยากลำบาก ข้าคิดว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้วซะอีก พี่อาจูชะงักไปเล็กน้อย นึกถึงภาพของน้อง ตอนอยู่บนเรือและพูดคุยเรื่องอุดมการณ์เดียวกัน แล้วพี่แกก็ปล่อยมือจากคอของน้อง ฮ่า ปล่อยสักที หลบสายตา แล้วพูดว่า ข้าไม่มีเพื่อน อยู่ๆ น้องจิ้งจอกก็กระอักเลือดออกมา ตัวสั่นทรุดลงไป พี่อาจูเห็นอย่างนั้น ก็เรียกด้วยความตกใจ ตู่ซานชิง แล้วพี่แกก็อุ้มน้องไปพูดไปด้วย ตู่ซานชิง เกิดอะไรขึ้นกับเจ้า น้องจิ้งจอกก็ตอบด้วย เนื้อตัวที่สั่นเทา ข้าเปลี่ยนพล็อตเรื่องโดยไม่ได้รับอนุญาต และทำให้สวรรค์ขุ่นเคือง ข้าเกรงว่าข้ากำลังจะตาย คุณพี่ก็พูดสวนทันที ฝันไปเถอะ พร้อมถีบประตูห้องนอน เจ้าแค่ทำเรื่องเล็กน้อยเท่านั้น ยังไม่ถึงเวลาที่เจ้าจะตาย เมื่อน้องจิ้งจอกได้ลงไปนอนบนเตียงก็พูดว่า ตายก็ตายไปสิ ท่านจะกังวลใจแทนข้าทำไม หรือว่า ท่านชอบ ยังไม่ทันพูดจบ ในขณะที่หันไปมอง ก็เห็นคุณพี่กำลังถอดเสื้อแล้ว น้องจิ้งจอกตกใจสะดุ้ง ตะโกนออกไป นี่ ท่านกำลังทำอะไรน่ะ ท่านพี่ก็หันมาพูดแบบไม่สะทกสะท้าน ช่วยรักษาเจ้า บทสนทนาก็เริ่มขึ้น มันจำเป็นต้องถอดเสื้อผ้ามารักษาข้าด้วยหรือ พี่ก็ตอบ ถอดมันออกสะดวกกว่า น้องก็พูดติดอ่างไปแล้ว แต่ว่า แล้วคุณพี่ก็พูดว่า เจ้าถูกลงโทษโดยสวรรค์ การรักษาธรรมดาใช้ไม่ได้ผล อีกอย่าง เจ้าเป็นคนนอก สวรรค์จะไม่ยอมรับเจ้า และหากเจ้าเคลื่อนไหวตามอำเภอใจ เจ้าจะถูกค้นพบทันที จะต้องใช้เนยตาลของข้า เพื่อชำระล้างเนยตาลของเจ้า และทำให้เจ้ากลายเป็นคนภายใน แบบนี้เจ้าถึงจะหลอกสวรรค์ได้ หุ่นคุณพี่ช่างดีงามเหลือเกิน น้องจิ้งจอกกลัวจนไปซุกมุม เอาหมอนบังหน้าแล้วนั่น พูดด้วยท่าทางสั่นเทาเหมือนนกน้อย ท่านหมายความว่าอย่างไร นี่มันก็แค่การคาดเดาของท่านใช่ไหม แล้วท่านพี่ก็เดินขึ้นมาบนเตียง พร้อมพูดว่า ใช่แล้ว นี่คือการคาดเดา แต่ว่าข้าจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรมันไม่สำคัญ เนื้อเรื่องจะยังเป็นไปตามที่มันควรจะเป็น และข้าก็ไม่มีทางบาดเจ็บ แต่เจ้าไม่เหมือนกัน เจ้าสามารถเปลี่ยนเนื้อเรื่องได้ และเจ้าจะถูกมองว่าเป็นศัตรูกับสวรรค์ได้ง่ายมาก ถ้าเราสองรวมเป็นหนึ่งเดียว อาการบาดเจ็บจะรักษาหายทันที วิธีแห่งสวรรค์ก็ไม่อาจทำอะไรได้ น้องจิ้งจอกคิดในใจ อะไรคือสองรวมเป็นหนึ่ง เจ้ายิ่งพูดยิ่งฟังดูพิลึก ตอนนี้น้องจิ้งจอกดูทรมานมากๆ คำพูดของพี่สาวก็ลอยมา น้องชาย เจ้าอย่าตายนะ เจ้าเหลือเพียงอีกชีวิตเดียวเท่านั้น ครั้งนี้ให้เขาช่วยเจ้าเถอะ น้องชายก็ตอบในใจว่า ท่านไม่ได้ยินที่เขาพูดหรือ มาแตะต้องของสำคัญอย่างเนยตาล ใครจะไปรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ เมื่อก่อนเขาใจร้ายกับข้ามาก และข้าก็ยังมีแค้นฝังหุ่นอยู่ พี่สาวก็ตะโกนไปว่า ตอนนี้มันใช่เวลาที่จะมาแค้นฝังหุ่นไหม แล้วคุณพี่ก็ยื่นมือมาจับแก้มน้องถามว่า ตู่ซานชิง เจ้ากำลังต่อต้านอะไรกัน ตอนที่ไปยั่วยวนสีเชียนกับฟาไห่ ทำไมเจ้าถึงไม่ห่วงเนื้อห่วงตัวล่ะ น้องจิ้งจอกก็หัวเราะแห้งๆตอบว่า ข้าเป็นน้องชายของท่านนะ พี่จิ๋วจะกล้าสร้างความลำบากให้ท่านได้อย่างไร คิดในใจ ข้าเป็นคนไปยั่วยวนพวกเขาเอง มันต่างกับสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่นะพี่ชาย แล้วพี่อาจือก็พูดขึ้นด้วยสีหน้าจริงจังว่า เดี๋ยวนะ เจ้าคงไม่ได้กลัวว่าจะตกหลุมรักข้าใช่ไหม น้องจิ้งจอกก็ตอบแบบหน้าแดง จะเป็นไปได้ไง ข้าเป็นชายแท้นะ พูดจบก็
ว้าว
อุ๊ยตาย คุณพี่ก็เริ่มรักษาอาการบาดเจ็บให้น้องจิ้งจอกทันที ส่งเนตานของตัวเองเข้าไปรักษาเนตานของน้อง เนตานของคุณพี่เป็นสีแดงนะคะ ส่วนของน้องเป็นสีฟ้า จะเห็นว่าสีฟ้ามีรอยแตกร้าว แต่การรักษานี้เป็นยังไงก็หารู้ไม่ น้องจิ้งจอกก็ร้องออกมาว่า เจ็บอ่ะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ ข้าไม่ต้องการรักษาแล้ว ปล่อยให้ข้าตายไปเถอะ น้องจิ้งจอกคิดในใจ ในตาลของเขามันแข็งแกร่งมาก มันคงเป็นผลมาจากการบำเพ็ญเพียรเป็นพันๆปี ในตาลของข้ามันรับไม่ไหว จบตอนค่ะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ